อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่กดเข้ามารับชมติดตามปลาสวยๆจากทางร้านนะครับ อ่าจากร้าน ดี เอ็ม อควาเรียมนะครับโลตัสพัทมอศรีนครินทร์นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็จะมี อ่าคลิปปลาสอดซันฟินนะครับหางบ่วงนะครับ butterfly นะครับ เป็นสอดซันฟินหางบ่วง butterfly ครีบยาว ครีบหางยาวหูยาวนะครับ นะฮะลำตัวก็ ขาวนวลใสสะอาดนะครับผม ชุดนี้ก็มีคัดสวยๆมานะครับก็ได้ประมาณสิบตัวนะครับผมก็มีทั้งตัวผู้และตัวเมียปนกันนะครับ นะ นะครับราคาขายก็เปิดขั้นต่ำ คู่ละหนึ่งร้อยบาทครับตัวละห้าสิบขายเป็นคู่คู่ละหนึ่งร้อยนะครับ นะฮะเป็นปลาคัดเกรดสวยนะครับนะครับ เป็นแพลตินัมเงานะครับนะหางบ่วง butterfly ครีบยาวหางยาวนะครับ อ่าถ้าใครหาอยู่ก็ นะครับมาที่โลตัสพัดมอศรีนครินทร์นะครับผมนะครับ ก็หรือจะสั่งตามเพจนะฮะหรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับผมนะ อ่าอันนี้ก็ให้ชมกันจะๆไปเลยครับปลาคัดเกรดครับผม คัดหางคัดครีบนะครับคัด body สวยงามทุกตัวครับนะครับ ลองมองลองมองไกลๆดูนะครับผมนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ มองไกลๆนะครับ เนี่ยอันนี้มองใกล้ๆครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชมติดตามทางเพจทางช่องทางร้านนะครับผม นะครับสายปลาสวยงามก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับมีสาระดีๆก็จะอัปโหลดคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมนะ นะครับโอเควันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่กดรับชมและติดตามครับ